ขยายขยายพูงาช้างให้ได้จำนวนหลายๆ ตัวนี้สีครีม สีครีม ตัวนี้อยากออกสีสีขาว ขาวกับงาม ขาว ขาวเขียวกับงาม ครีม ครีมขาวเออครีมเขียว ออกอย่างนั้นออก ออก ขาวครีม งามแต่ใบนี่ ออกสีแปลกๆสวยๆหลายสีหลายใบมันบ่คือกันนะ ขยายได้สี่กระถางเลยจะไปเอาผู้บราซิลมาขยายอีกอยู่ นั่นก็ออมแคะขยายเลยเปลี่ยนกระถางให้ละออมแคะ นี่ไงก็นี่ค่อยเสียนั่นค่อยสิขยาย ฮะก่อใหญ่ก็นี่ก่อน น้อยอยู่ เบบี้น้อยอยู่ ขยายพูงาช้างละ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดโดนหลายแล้วมันสิเบื่อคลิปยาว